ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเฮ้ยเริ่มทำเสียงดีกว่าเหี้ยสุดเอาละฮะก็เกมนะครับอัปเดตอีกแล้วนะครับสำหรับ condi piece นะครับเขาอัปเดตเผ่ามานะครับนะ ตอนนี้ที่ผมใช้เผ่านี้อยู่ก็คือเผ่าวัยรุ่นทรงเชงนะฮะเผ่ามอเตอร์ไซค์นะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเราพูดถึงพวกเผ่าก่อนดีกว่านะครับว่ามีเผ่าอะไรกันบ้างนะแล้วก็ความสามารถมีอะไรกับที่สุ่มอยู่ไหนนะฮะมาเดี๋ยวอ่านความสามารถให้ฟังนะครับ ความสามารถยาวมากบางอัน อย่าเอาเริ่มนี่ มนุษย์ก่อนนะครับ อันนี้คือ rate drop นะ rate drop human นะครับหรือมนุษย์จะอยู่ที่ 43% กระต่ายนะ 12% มอเตอร์ไซค์ 3% นะคือที่ผมใช้อยู่นั่นเองนะฮะแต่ว่าเหมือนว่ามอเตอร์ไซค์ออกง่ายมากเลยฮะประมาณ3ทีก็ได้แล้ว นะ มันก็มีเผ่า shark ก็คือ fishman นะคือเผ่านกเงือกนะฮะสกายเปียนะครับ 17% ก็ไม่ค่อยเยอะมากนะ เอาละ human นะครับโอกาส 43% นะครับไม่มีความสามารถนะแบบไร้ประโยชน์นะฮะ ต่อไปนะฮะเป็น shark ก็คือ เผ่าเงือกนะฮะเรียกเผ่าเงือกกันนะโอกาส 25% นะฮะบวกความเร็วบนบกคือ3นะก็คือวิ่งเร็วขึ้น3นะว่ายน้ำเร็วขึ้น60นะครับ ต่อไปสกายเปีย 17% นะฮะกระโดดสูงนะครับ 50% นะแล้วก็ sky jump cooldown นะคือแบบอันเนี้ยมี cooldown นะเร็วหน่อยนะครับนะ ต่อไปนะเป็นกระต่ายนะครับโอกาส drop คือ 12% นะฮะวิ่งเร็วขึ้น10นะครับ ความไกลการ dash นี่คือโดดไกลขึ้นนะนี่เราจะ dash ไกลขึ้น 25% นะเรา dash cooldown ลบ 40% คือ dash จะ cooldown นานขึ้นนั่นเองนะฮะ ส่วนต่อไป อันสุดท้ายนะโอกาสได้คือ 3% นะฮะ อันเนี้ย เป็นหายากสุดนะครับนะบวกความเร็วบนบกคือ 15% นะ15นะครับก็คือเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็ dash นะได้ไกลขึ้นนะแล้วก็ ลบ cooldown dash นะฮะก็คือ dash เร็วขึ้น ลบนี่มัน dash เร็วขึ้นนี่หว่าขออภัยนะเมื่อกี้น่าพูดผิดหลายอันเลยนะเนี่ยเห็นป่ะ dash เร็วขึ้นและไกลขึ้นนะฮะ ต้อง dash เร็วเลยนะครับ ข้อเสียก็คือในน้ำนะครับลบ10นะฮะความสูงของการกระโดดนะฮะลบ20ก็เนี่ยกระโดดไม่ค่อยอะไรมาก บวก20 sky jump ก็คือ jump ได้ มันจะช้าๆลงนะฮะแบบ มันเขาเรียกว่าไงอ่ะกระโดดแบบ ไม่ถี่เหมือนเดิมกระโดดถี่น้อยลงนะฮะ skill ติดตัวนะครับบิดหมดไม่สนลูกใคร ทรงเชงดีๆนั่นเองนะฮะ warp นะฮะ25ทำการ warp ไปจุดที่ต้องการนะครับคือ warp ไม่ไกลมากหรอก warp พอได้อยู่นะครับ ฮิวเลือดนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ heal ดิ max ป่ะ max HP เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดนะฮะ 12,000 ความเร็ว 120 นะครับ มาเดี๋ยวดูหน่อยเป็นยังไงนะ อันนี้ธรรมดาไม่กดเลยนะครับ ก็เร็วอยู่แล้ว เรากดครับ เนี่ย จากการว้าร์ปแล้วเราเร็วขึ้นนะ แล้วเลือดจะเพิ่มมา 12,000 นะครับ บอกเลยโคตรแจ่มนะฮะโคตรดีนะ วิ่งโคตรเร็วอะนึกว่าโปรนะฮะ เนี่ยประมาณนี้เอาล่ะ ต่อไปเรามาส่วนหอยนี่กันดีกว่านะครับนะ ในส่วนของที่สุ่มนะครับส่วนที่สุ่มนะครับ จะอยู่ที่เกาะหินนะฮะ เกาะหินตรงนี้เลยฮะ ให้เรานะครับ ไปยืมหัวแม่งเลยฮะ ตรงนี้ นะฮะ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ตรงนี้ครับ ให้เราเดินตรงนี้ จะมีตัวหินอยู่นี้ครับ คือเขาใช้ 30 เจมนะครับ แล้วก็เงิน 10 ล้านนะครับ ไอเงิน 10 ล้านไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่เจมอ่ะจะหาเขานั้นยากหน่อยนะฮะ ผมแนะนำให้ทำการ ลง dungeon เอานะครับ น่าจะเร็วสุดละ จากการลงดัน โอ๊ยลืม เฮ้ยทำไมมันตีแรงวะ นะฮะ น่าดีสุดละสำหรับการลง dungeon นะครับ ตอนนี้เป็นวิธีการหาสำหรับ พวกเผ่านะฮะ บอกเลยว่า แต่ละเผ่าดีมากนะฮะ มาก็มีวันนี้นะสำหรับคลิปนี้นะทุกคน เอาล่ะ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิม งั้นๆ